สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับยังพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะฮะตอนนี้เรายังอยู่ที่ระยอง
ระยองครับ
เนาะอำเภอแกลงอันนี้ตำบลอะไรครับ
ตำบลกองดินครับ
ตำบลกองดิน คุณแบงค์นะฮะคุณแบงค์นี่เราเคยติดตามมาดูเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับที่สวนนี้นะฮะสวนนี้ เป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่ปลูก ประมาณกี่ต้นนะฮะคุณแบงค์สวนที่คุณแบงค์ปลูกมา
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ1,000 ต้นครับ
ประมาณ1,000 ต้นเนาะ
ครับ
1,000 ต้นก็อย่างที่เห็นท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังนะครับอันนี้ก็สวยงามมากนะฮะสวยงามมากวันนี้เราก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับจากคราวที่แล้วปัญหาของสวนนี้หลักๆเลยเนี่ยปัญหาของสวนนี้เลยนะครับก็คือน้ำขังนะฮะน้ำขังแล้วก็เป็นดินถมใช่ไหมฮะเป็นดินถมดินใหม่เนาะ
ใช่
ปัญหาเรื่องน้ำขังนี่ตลอดเลยนะฮะเพราะว่าฝนตกเยอะมากนะระยองเนี่ยแล้วก็ส่วนที่ตายไปนี่ก็ตายไปเยอะนะตายไปเพราะไม่ได้ตายเพราะอย่างอื่นนะครับตายเพราะน้ำขัง
ใช่ครับน้ำท่วม
น้ำขังนานไหมฮะ
อีกแปลงหนึ่งครับตายไป3,000 กว่า
ตายไป 3,000 ตาย
น้ำขังเดือน
ปลูกไว้ 4,000 กว่าตายไป 3,000
กว่า
คืออย่างนี้ครับน้ำขังเดือนกว่าๆ คือปัญหาเรื่องน้ำขังนะฮะน้ำขังนี่มันก็จนปัญญาน้ำขังนี่มันหนักจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม้ฮวงหัวลี่นี่ที่ไม่ชอบอยู่อย่างเดียวเลยคือไม่ชอบน้ำขัง อย่างเดียวเลยนิสัยเหมือนยางพารานะฮะนิสัยเหมือนยางพาราถ้าขังเล็กๆน้อยๆไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าขังเป็นเดือนกว่า2 เดือนเนี่ยตัวใครตัวเรานะครับ ถ้าสมมติว่าน้ำขังเนี่ยบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับทนน้ำท่วมได้1 เดือนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับไม้ตัวนี้แต่ถ้าเกิน1 เดือนไปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าตรงไหนที่เป็นพื้นที่ต่ำลุ่มต่ำพื้นที่ที่น้ำมันขังมันแฉะอยู่ตลอดเวลาแนะนำนะครับว่าให้ขุดร่องยกร่องนะฮะถึงจะปลูกได้ มันก็เหมือนกับปลูกยางพาราเหมือนปลูกทุเรียนแล้วทุเรียนหนักกว่านี้นะอันนี้ยังทนนะเดือนนึงเนี่ยแต่ทุเรียนนี่ได้กี่วันนะ
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งสุดๆละอาทิตย์หนึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับของสวนคุณแบงค์เนี่ยที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ย คือมารอบนี้ไม่มีหนอนเจาะเลยไม่มีหนอนเจาะลำต้นเลยหลายๆท่านถามนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอยากให้เดี๋ยวกล้องแพนมาทางนี้นิดนึงกล้องมายืนฝั่งนี้นิดนึงจะได้มองเห็นต้นเนี่ยขาวชัดๆหน่อยอันนี้ขาวชัดๆหน่อย อันนี้นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากสำหรับเกษตรกรไทยนะในประเทศไทยเนี่ยหลายๆท่านถามว่าวิธีการที่จะปลูกยังไงไม่ให้แมลงเจาะหนอนเจาะลำต้นนะครับ หนอนเจาะลำต้นวิธีการแก้ง่ายนิดเดียวคือจาก เวียดนามนะครับเราไปดูงานที่เวียดนามมาเยอะมากแล้วก็ดูงานที่ประเทศจีนเยอะมากนะครับในจีนและเวียดนามเนี่ยใช้วิธีการเดียวกันก็คือ ใช้ปูนขาวปูนขาวนี่เป็นปูนขาวธรรมดาทั่วไป
ใช่ครับ
ปูนขาวที่ไปโรยตามสนามกีฬาเปล่า
ปูนกินหมากครับอันนี้
ปูนกินหมากเลยโอเคปูนกินหมากนะครับผสมน้ำแล้วทาใช่ไหมฮะคุณแบงค์
ใช่ครับ
ทาก็ไม่ยากเนาะแบบนี้เลย
ก็ทาแค่สุดมือครับ
สุดมือจบ
แปรงทาสีทาสุดมือ
ครับ แล้วตัวนี้ต้องทาบ่อยไหมฮะ
ก็4 เดือนครั้ง
4 เดือนครั้งนะครับท่านผู้ชมครับแบบนี้เราเห็นจนชินตาผมเนี่ยไปบ่อยมากนะครับในจีนในเวียดนามเห็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่เกษตรกรในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่ค่อยได้มาทาปูนขาวอย่างเงี้ยแล้ววิธีการที่ดีที่สุดก็คือทาปูนขาวแบบนี้เนี่ยสุดยอดแล้วนะครับดีมากมันจะทำให้พวกหนอนเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องหนอนชอนลำต้นนะเจาะลำต้นเนี่ยไม่มีเลยแต่ปัญหาของสวนนี้อีกอย่างหนึ่งคือ ต้องค้ำไม้ตลอด ใช่ไหมคุณแบงค์
ใช่ครับ
ปัญหาเรื่องค้ำไม้ตลอดอันนี้นะครับก็เป็นวิธีการอีกหลายๆสวนที่ผมไปดูมาบางสวนเนี่ยไม่ค้ำไม้เลย บางสวนแล้วแต่เดี๋ยวเขาปีหนึ่งผ่านไปเขามาตัดแต่งกิ่งครั้งหนึ่ง คือกิ่งด้านข้างเนี่ยเขาก็จะยังไม่แต่งนะแต่ค่อยๆแต่งไปขึ้นมา สูงจากพื้นดินขึ้นมาสักประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยเขาจะตัดทิ้งหมดเลย แต่ข้างบนเนี่ยแล้วแต่มันจะแตกปล่อยไปก่อนไง แล้วเขาจะมันเหลือลำที่มันแข็งแรงที่สุดขึ้นไปมันจะโน้มมันจะอะไรบ้างนิดนึงไม่เป็นไรแต่ทิ้งให้มันเป็นพุ่มไว้งั้นแหละ พอขึ้นไปอีกปุ๊บเนี่ยอีกปีที่2เนี่ยเขาจะเริ่มตัดจากข้างล่างขึ้นมา2 เมตรนี่จะไม่ให้ มีกิ่ง แล้วก็จบเลย ตรงนี้ก็สามารถที่ยืนต้นได้เหมือนกันโดยที่เราไม่ต้องค้ำไม้นะครับอันนี้คือผมไปดูงานมาจาก ไปติดตามเกษตรกรผู้ปลูกนี่แหละ77 จังหวัดทั่วประเทศไทยไปทุกจังหวัด ไปดูมาทุกจังหวัดแล้วก็มีข้อมูลดีๆมาแลกเปลี่ยนกันแบบนี้นะครับก็แนะนำคุณแบงค์ว่าที่จริงแล้วเอาไม้ออกได้ก็ดี <laughs> มันอาจจะหนักไม้ก็ได้ มันอาจจะหนักไม้ก็ได้ที่มันโน้มนะเพราะว่ามันก็ไม่แข็งแรงสักทีอะเนาะแล้วเราก็ปล่อยใบปล่อยกิ่งให้มันแล้วแต่มันจะแตกไปเลยสมมติมันโน้มมาฝั่งนี้เราก็ใช้ไม้แค่ลำเดียวอะนะ ค้ำขึ้นไปตรงนี้ก็เอาเชือกฟางมัดนิดนึงให้มันพอให้มันค้ำได้คือเราพยายามอยากให้มันช่วยตัวเองอะถ้ามันไม่ช่วยตัวเองมันไม่รู้จักช่วยตัวมันเองมันก็ไปไม่ได้ไง ไม่งั้นเราก็ต้องมาค้ำอย่างนี้ตลอดไปเนาะ คุณอะไรนะครับเจ้าของสวนนะคุณวรวรรณนะฮะคุณวรวรรณอันนี้คุณวรวรรณนี่ก็พยายามนะครับพยายามมากๆเลยก็น่าเห็นใจนะครับโอ้โหน้ำท่วมมันหนักมากอ่ะ
วรวรรณ
3,000 ต้นนี่หายไปเลยนะครับท่านผู้ชม น้ำท่วมขออย่างเดียวนะครับเรื่องน้ำท่วมแล้วตรงนี้เป็นทีมงานจากทองดีใช่ไหมทองดีก้าวหน้าการเกษตรทองดีก้าวหน้าการเกษตรนี่ก็ ให้ความสำคัญในการปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน คุณอะไรนะครับ
วิชิตครับ
คุณวิชิตเนาะ
ครับ
คุณวิชิตทีมงานของทองดีเนี่ยมีเยอะไหมฮะที่นี่
ที่นี่ก็
ที่ระยอง
เพิ่งจะเริ่มมาได้10 กว่าคนครับตอนนี้
อ๋อเพิ่งจะเริ่มมา10 กว่าคนเดี๋ยวขยายนะครับเพราะว่าผมไปมาเนี่ยนะทั้งประเทศไทยเนี่ยทีมงานทองดีก้าวหน้าการเกษตรเนี่ยนะภาคอีสานนี่แข็งแรงมากตอนนี้ปลูกกันทุกจังหวัดเลย นะแล้วก็ทำงานกันเป็นทีมจริงๆกับหงมู่นะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยก็ทำ MOU ร่วมกับทองดีในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกไม้ราคาแพงนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยคุณวิชิตรู้ไหมในประเทศไทยเนี่ยไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือต้นนี้นะตอนเนี้ยคือต้นนี้เลยมันแพงกว่าไม้พยุงไทยไง เมื่อก่อนไม้พยุงไทยแพงสุดในประเทศไทยไม่มีใครสู้หรอกไม้พยุงไทยนี่ ลักลอบตัดกันนั่งเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะมันแพงแต่ว่าไอ้ตอนเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันแพงกว่าพยุงไทยไงคราวนี้เราก็เลยต้องมาปลูก แล้วที่ต้องมาแบบนี้เพราะว่าเราต้องการให้เกษตรกรมันเป็นเรื่องใหม่ อยากให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยเนี่ยแลกเปลี่ยนความรู้กันผมก็ไปดูว่าให้เกษตรกรปลูกแล้วประสบความสำเร็จมันเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทยนะอันนี้คุณแบงค์ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะเป็นเรื่องใหม่คุณแบงค์ทำก็ ทาสีแบบทาไม่ใช่ทาสีทาปูน
ทาปูน
ทาปูนแบบนี้เนี่ยคือเป็นข้อดีนะครับของสวนนี้คือไม่มีหนอนเจาะนะเมื่อกี้ผมเดินดูไปรอบละผมเดินดูไปรอบเอ๊ะทำไมหนอนหายหมดเมื่อก่อนมารอบนั้นนะหนอนยังเต็มอยู่แต่น้ำมันขังไงน้ำมันแฉะมาตอนนั้นน้ำยังแฉะคลองนี่เลยนะ ตอนนี้ถือว่าดีนะครับแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณแบงค์ผมแนะนำคุณแบงค์เอาไม้ออกดีกว่าไม้ออกคราวนี้มันจะโน้มไปตรงไหนก็มันโน้มไปตรงไหนเอา ถ้ามันโน้มมาฝั่งนี้ก็เอาไม้ค้ำไปฝั่งนี้ ถ้ามันจะโน้มมาฝั่งนู้นเอาไม้โน้มฝั่งนู้นนิดนึงมันจะพยายามให้มันยืนได้ด้วยตัวของมันเองแล้วกิ่งเราพยายามไม่ต้องไปแต่งมันละปล่อยมันให้มันหาของมันเอง นะแบบอย่างเงี้ยให้มันแข็งแรงเมื่อกี้ก็ดูรูปนะฮะดูรูป ของที่เราไปดูมาอำเภอแกลงเนี่ยอีกสองเจ้าสองเจ้านั้นบอกเลยนะครับที่ภาคตะวันออกอำเภอแกลงเนี่ยนะ คุณภาพของแก่นไม้ดีมาก จากที่ผมไปเห็นมาในเวียดนามในจีนนะสีมันเนี่ยยิ่งแดงออกค้ำๆออกสีม่วงอ่ะอันนั้นยิ่งแพง รู้ไหมว่าแพงที่สุดเนี่ย กิโลละหมื่น กิโลละ10,000 บาท
ตัวสีม่วงเนี่ยครับ
ตัวสีม่วงกิโลละ10,000 บาทแล้วพอมาผมมาเห็นวันนี้ไงอ้าวทำไมระยองปลูกได้สีม่วง เนี่ยที่แกงเนี่ยสีม่วงนะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับกิโลสมมุติมี10 กิโลก็100,000ใช่ไหม
ครับ
มันทำได้ไง พูดถึงแก่นไม้ด้านในเนี่ยมันไม่เหมือนทุเรียนตรงที่ว่า เราจะต้องมาแต่งทุกปีใช่ไหมต้องมาเก็บทุกปีทำทุกปีต้นทุนก็ทุกปีนะขายได้10 ล้านเนี่ยต้นทุนหักไป5 ล้าน6 ล้านแล้วมั้ง
ทุเรียนลงทุนทุกอาทิตย์ครับ
ลงทุนทุกอาทิตย์เขาเรียกเนาะทุนนี่ต้องยาวใช่ไหมใครไม่มีทุนยาวตายนะครับแต่ตัวนี้นะถ้ามันเข้าแก่นแล้วจบ
ใช่ครับ
ถ้ามันยืนต้นได้เหมือนของ ผู้ใหญ่เมื่อกี้ผู้ใหญ่เมธีอ่ะผู้ใหญ่อะไร
ธานีครับ
ผู้ใหญ่ธานีหรือเปล่าเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เขาขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันทุกวันไอ้นี่มันก็โตไปของมันทุกวัน คือเราไม่ต้องทำอะไรกับมันไงนั่นผลผลิตที่มันออกมาแล้วนะที่ผมไปเจาะแก่นไม้เนี่ยเจาะมาแล้วเนี่ยคือผลผลิตมันออกมาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ขายเราไปขายตอนอายุ10 ปีมันจะได้เยอะกว่า นะครับแต่ละต้นคือถ้าเราคิดถึงพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นเนี่ยถามว่าทุเรียนดีไหมดีราคาดีมากแต่ว่าต้นทุนมันก็ต้องทุกอาทิตย์ไม่ใช่เนาะผมเคยคิดว่าต้นทุนทุกปี
ครับทุกอาทิตย์ครับ ครับ
เขาเรียกว่าต้นทุนทุกอาทิตย์แล้วกันเนาะ ปุ๋ยยาอะไรก็เยอะแยะยาก็ขึ้นปุ๋ยก็ขึ้นทุกวันนี้ปุ๋ยขึ้น3 เท่า
ยาต้องฉีดทุกอาทิตย์ครับ
ถ้าไม่ฉีดเป็นไงฮะ
หนอนเพลี้ย
หนอนทั้งหนอนทั้งลา
ทั้งเพลี้ยรา
โอ้โห
รากเน่าโคนเน่าครับ
เยอะแยะมาก
ครับ
สมมติว่าขาย10 ล้านเนี่ยต้นทุนรวมทุกอย่างค่าแรงตัวเองด้วยจริงๆแล้ว ขายได้10 ล้านเนี่ย ใช้ไปเท่าไหร่ครับต้นทุน
ต้นทุนก็น่าจะอยู่ประมาณ3 ล้านนะครับ
3 ล้านโอ้แสดงว่ากำไรเยอะเหมือนกันนะ แต่กว่าจะได้10 ล้านก็ไม่ธรรมดานะก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ
ครับประมาณนั้น
ถ้าท่านใดที่ยังมีสวนทุเรียนอยู่แล้วมีพื้นที่ว่างอย่าลืมนะครับเอาตัวนี้ด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นเงินออมก้อนโตเหมือนกันนะเงินออมก้อนโตนี่ผมบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับที่ไม้ราคาแพงแพงเขาเรียกว่าแพงที่สุดในตลาดจีน ผลไม้ที่แพงที่สุดในจีนตอนนี้ทำเงินเยอะที่สุดในจีนก็คือทุเรียนไทยเนี่ยแหละ 140,000 ล้านบาทต่อปี แล้วมันก็ไม่แปลกที่ไม้ที่แพงที่สุด ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้จะทำเงินเข้าประเทศไทยเนี่ยปีละเป็นแสนล้านบาทเหมือนกัน และคนที่ทำคนแรกๆนี่แหละเจ้าแรกๆนี่แหละแบบนี้แหละ มันเป็นจุดเริ่มจากพวกเรานี่แหละที่ทำนะฮะ แล้วหงมู่ก็ติดตามเกษตรกรแบบนี้ทั่วทั้งประเทศไทยใบที่ผมให้ท่านผู้ชมดูนะครับใบนี้ ท่านดูตรงนี้นะครับผมอยากให้เห็นจริงๆเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นความรู้ใหม่นะเป็นเรื่องใหม่เลยก็คืออันนี้ขึ้นทะเบียนเขาเรียกว่า ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกนะครับพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้น อันนี้มีถ้าสวนไหนที่ขึ้นทะเบียนแบบนี้เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ขึ้นแล้วนะสวนที่ขึ้นสวนแรกเลยก็คือสวนของคุณพ่อผมนะสวนของคุณพ่อผมขึ้นเป็นสวนแรกในประเทศไทยเลยเพิ่งขึ้นวันที่ เอาสดๆร้อนๆเลยนะครับวันที่21 พฤศจิกายน 2565 หมาดๆนี่ยังประมาณสัก10 วันเอง ประมาณสัก10 วันเพิ่งได้ประมาณสัก10 วันโชว์แล้วครับโชว์วิ่งโชว์ทั่วประเทศเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมพูดแบบนี้มา 3-4 ปีแล้วไงแล้วคนก็รอดูอยู่ว่าเอ้ยที่คุณโต้งพูดเนี่ยนะบอกว่ามันจะเข้าแก่น3 ปี3 ปี 4 ปีเข้าแก่นเนี่ย เมื่อก่อนนะ3 ปี 4 ปีเข้าแก่นนะคนด่าทั้งประเทศมันเป็นไปได้ไงไม้พยุงมันจะเข้าแก่น 3-4 ปี แล้วทุกวันนี้มันเป็นไปแล้วไงมันเป็นไปแล้วไปเจาะวันนี้ก็เข้าอีก นะ 3-4 ปีนี่เข้าแก่นเรียบร้อยตอนนี้เขาบอกว่าแล้วมันจะถูกกฎหมายได้ไงไม้พยุงนี่ไงนี่ไงถ้าเราทำให้มันถูกต้องตั้งแต่แรกมันก็ถูกไง ไอ้ตัวนี้นะครับสามารถขึ้นทะเบียนต้นทุกต้นในตรงนี้นะเราสามารถส่งออกไปขาย183ประเทศทั่วโลก เป็นพยุงถูกกฎหมาย ถ้าคุณมีใบตัวนี้แบบนี้ ถามว่ามันจบหรือยังจบแล้วครับสมมติคุณจะส่งออกเมื่อไหร่คุณแค่แจ้งว่าผมจะส่งออกนะแจ้งไปยังหน่วยงานไซเตสเนี่ยจบเลยคุณก็ส่งออกได้เลย เพราะฉะนั้นนี่เกษตรกรถึงมีสิทธิ์ที่จะรวยได้ผมถึงบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเมื่อก่อนเรามองว่ามันไกลตัว โอเคว่ามันแพงที่สุดแพงที่สุดในตลาดจีนมันแพงที่สุด1 ใน 3อันดับไม้ที่แพงที่สุดในโลกแต่ว่าเราจะเอื้อมถึงได้ยังไงตอนนี้เกษตรกรเอื้อมถึงนะแล้วต้นกล้านะครับบอกเลยตอนนี้บอกตรงๆนะ ต้นกล้าที่ถูกต้องตามกฎหมายมีใบทุกอย่างแบบนี้นะต้นละ150 บาท150 บาทมาปลูกลงดิน ปลูกลงดินนะ150 บาทปลูกลงดินฟังผมนิดนึงนะครับ150 บาทเนี่ยถ้าท่านเอาเงิน150 บาทไปฝากธนาคาร10 ปีผ่านไป มันก็ไม่ได้200 บาทหรอก
จริงครับ
150 บาทนะ10 ปีผ่านไปก็ไม่ได้ถึง200 บาท แต่ถ้าเป็นต้นเนี้ยนะ ต้นละ150 บาทเอาปลูกลงดินปลูกลงดินไปเรียบร้อยนะครับ10 ปีผ่านไปกลายเป็น 10,000 ถึง 15,000 บาท ต่อต้นแต่ไม่ได้ปลูกต้นเดียวเนี่ย เราปลูก100 ต้นเป็นเงินเท่าไหร่เราปลูก1,000 ต้น1,000 ต้นนี่คือเงิน15 ล้านบาท นะ10 ถึง 15 ล้านบาทต่อ 1,000 ต้นอันนี้คือราคาขั้นต่ำนะแต่ถ้าสมมติคุณทำแก่นไม้ที่มันมีลายสวยสีเข้มได้ คุณยิ่งมูลค่าเพิ่มยิ่งสูงกว่านี้ อันนี้คือเป็นขั้นต่ำเนี่ย10 15 ล้านบาทถามเกษตรกรหน่อยว่าปลูกพืช10 ไร่เนี่ยมูลค่าเพิ่ม10 ถึง 15 ล้านบาทเนี่ย มันยากนะ มันยากที่จะได้คือเก็บเงินก้อนเป็นเงินก้อนตรงๆนะ สมมติว่าเราทำการเกษตรอย่างอื่นอยู่ตัวนี้เราก็ไปทำพื้นที่สักผืนหนึ่งที่ทำไว้เพื่ออะไรเพื่อเป็นเงินออมในอนาคต ผมอยากให้เกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยนี่มีเงินออมก้อนแล้วก็มนุษย์เงินเดือนหรือคนที่ได้รับเงินเดือนทุกเดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นพนักงาน บริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโรงงานอะไรก็แล้วแต่มีเงินเดือนทุกเดือนแต่ว่าสุดท้ายตอนเกษียณมามันไม่มีเงินออมเป็นก้อน อยากให้เกษตรกรมีเงินออมเป็นก้อนแบบนี้ แล้วที่บอกว่า10 ถึง 15 ล้านบาทต่อ10 ไร่เนี่ยนะในเวลา10 ปีเนี่ยตัวนี้มันเป็นแค่ราคาขั้นต่ำ แต่ซื้อจริงเนี่ยซื้อในราคาจริงตามท้องตลาดนะไม่มีลงครับบอกเลยว่าราคามันแพงแพงจริง แพงจริงหลายๆท่านก็ติดตามอยู่แต่ว่าผมไม่อยากพูดเยอะถ้าผมพูดแบบเว่อร์ๆนะไอ้คนรอด่าเยอะ ในประเทศไทยไอ้คนทำมันไม่ค่อยมีหรอกคนทำลองดูดิท้าพิสูจน์ใครจะไปวิ่งไป77 จังหวัดให้ดูหน่อย วิ่งไปให้ดูหน่อยบอกไปบอกว่าคุณแบงค์ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเรามาปรึกษากันนะทำวิธีการนี้ใส่ปุ๋ยแบบนี้แบบนี้ไม่มีใครไปหรอกนะใช่ไหมครับ มีใครไปมั่งทั่วประเทศไทยไปให้มันเหมือนผมไปนะไปเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่อยมาว่าคือคนว่านะมันเยอะแต่คนทำมันน้อย
จริงครับ
แต่ที่แน่ๆคือเราไปจริงๆหงมู่ไปถามคุณแบงค์เนี่ยแล้วก็มา ที่จริงมาหลายครั้งนะแวะคุณแบงค์บ้างไม่แวะคุณแบงค์บ้างเพราะว่าบางทีคุณแบงค์ก็มีภารกิจเยอะนะแล้วก็เกรงใจเพราะ มีเวลานานๆเราก็มารบกวนครั้งหนึ่งมาเพื่อที่จะแบบเนี้ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันส่วนคุณแบงค์เนี่ยทาแบบนี้ปุ๊บแล้วหนอนเจาะลำต้นมันหายไปเลย เราก็ขอแนะนำวิธีการแบบนี้คุณแบงค์ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมเอาแค่มาทาเฉยๆ
ครับ
จบเลยมันง่ายมากขนาดนั้นเลย มันง่ายขนาดนั้นเลย
ไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
ไม่ต้องครับปูนกินหมาก
แล้วไม่เป็นอันตรายด้วยนะปูนกินหมากนะ ถ้ามันเป็นอันตรายป่านนี้คนแก่ไม่เหลือแล้ว <laughs> เขากินหมากได้นะท่านผู้ชม
ก็ทั่วไปฮะ
ตลาดทั่วไป
มีไหมแพงไหมแม่แพงไหมฮะ ตัวนี้แพงมากไหมไม่
เออ
มันกิโลหนึ่งมันไม่
มันสีแดงครับผสมน้ำมาทามันก็จะเป็นสีขาว
อ๋อตอนแรกมันแดง นี่ความรู้ใหม่นะความรู้ใหม่ อ๋อตอนแรกที่เราซื้อคือมันแดง
ครับ
แล้วแพงไหมฮะกิโลเท่าไหร่
เขาขายเป็นปี๊บอะครับปี๊บ
ปิ๊บเท่าไหร่ฮะ
ไม่แน่ใจเลยฮะก็
ไม่แต่ไม่แพงมากมั้ง
ไม่แพงนะ200 กว่าบาทมั้งครับ
อ๋อท่านผู้ชมครับ อันนี้ความรู้ใหม่นะความรู้ใหม่
อย่างเดียวใช่ไหมแล้วก็มาทา
ผสมน้ำอย่างเดียวแล้วก็ทา
แล้วพอทาไปมันก็สีขาว
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เออ
ความรู้ใหม่ท่านผู้ชมหนอนในสวนท่านจะหายไปเลยหนอนที่มันเจาะชอนชัยลำต้นไม้ของท่านไม้แพงๆเนี่ยแหละวิธีการง่ายที่สุด ซื้อปูนขาวปูนกินหมาก ที่มันแดงๆเนาะแดงๆเนี่ยเขาขายเป็นปี๊บ
ใช่ฮะ
ปี๊บหนึ่งประมาณ200กว่าบาท
ประมาณนั้นฮะ
ไม่แพง200กว่าบาทอู้เราไปซื้อสารเคมีแพงกว่านั้นอีก
แพงกว่านั้นอีก
เราไปซื้อไอ้ยาขวดเล็กๆอะนะ300 400ด้วยซ้ำไอ้ขวดเล็กๆอะนะต้องมาผสมน้ำแล้วมาฉีดแล้วมันอันตรายกับคนด้วยอันตรายกับเราด้วยที่เราไปใช้อะแต่ถ้าตัวนี้ปูนกินหมากอะไม่เป็นอันตรายแน่นอนถ้าเป็นอันตรายป่านนี้คนแก่ไปหมดแล้วครับยังกินหมากนี่เฉยเลยครับแข็งแรงกว่าเดิมอีกนะ โอเคครับคราวนี้พอมาเห็นอย่างนี้แล้วผมถามหน่อยว่าทองดีก้าวหน้าการเกษตรเนี่ย เห็นแบบนี้แล้วมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ติดตามมานานขนาดไหนแล้วครับ
ก็ที่ผมติดตามทางคุณโต้งมานี่ก็ปีที่3แล้วครับ
ปีที่3แล้วนะครับ
ครับตั้งแต่เริ่มที่ว่าคุณโต้งไปทำที่ โรงแรมเพชรรัตน์101
ครับผม
ติดตามได้ข่าวมาจากทาง101
อ๋อครับครับ
ครับก็เลยตามมาเรื่อยๆว่าผมจะเข้าซื้อต้นพันธุ์ยังไงอะไรยังไง
ครับครับ
ครับก็จนได้มาถึงวันนี้ครับติดตามมา
ครับโอ้ขอบคุณมากครับก็ทองดีกับหงมู่นี่ก็ทำ MOU กัน เราส่งเสริม ความคิดเดียวกันก็คือมันไม่มีใครวิ่งเหมือนเราทั้งประเทศหรอก เราวิ่งมาขนาดนี้เราไม่ต้องไปแคร์คนอื่นเยอะเราไปแคร์คนอื่นเยอะแล้วที่จริงคนอื่นมันต้องมาแคร์เราดิเพราะว่าเราทำในสิ่งที่มันถูกต้องเนาะในจีนเขาทำเขาขายถ้ามันไม่แน่จริงนะไม้พยุงมันไม่หมดป่าหรอก ถ้ามันไม่แน่จริงถ้ามันไม่มีคนซื้อไม่มีตลาดมันไม่หมดป่าคราวนี้พอมันหมดตลาดแล้วจะเอาที่ไหน ไม้พยุงถูกกฎหมายแบบมีใบแบบนี้ก็มีเนี่ย คุณแบงค์ปลูกมาดูแลมาเนี่ยเวลาคุณแบงค์ตัดขนไปขายเนี่ยไม่ผิดกฎหมายนะมันมีแบบนี้ขนไปไหนก็ได้แบบนี้มันสบายใจเกษตรกรทั้งประเทศไทยปลูกพยุงถูกกฎหมายแบบเนี้ยแล้วมันแพงด้วย แบบนี้มันก็คือจบแล้วนะครับจบแล้วมันจะมี รับประกันซื้อคืนด้วยนะครับอันนี้รับประกันราคานะฮะราคาซื้อคืนเนี่ยบอกเลยกิโลกรัมละ500ถึง 5,000 บาทอันนี้เป็นขั้นต่ำซึ่งตัวนี้อยากจะให้เกษตรกรมั่นใจแค่นั้นเองแต่ที่จริงมันแพงกว่านี้มันแพงกว่านี้แต่ผมอยากให้แค่นี้เพราะว่า เอาแค่นี้ไปก่อน บางทีไอ้คนรอกระทืบอะเยอะ <laughs> ประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ใครทำอะไรใหม่ๆอ๋อไอ้ตะกูยักษ์มาอีกแล้วตะกูยักษ์มาอีกแล้ว คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าไม้พยุงมันมีตลาดจริงทุกคนรู้ไม้พยุงมีตลาดจริงถ้าไม่งั้นเขาไม่ลักลอบตัดหรอก แต่ถามว่าตะกูมีตลาดจริงอยู่ตรงไหน เคยมีใครพาไปดูโรงงานที่มันรับซื้อไม้ตะกูยักษ์ไหมมีไหม เคยมีใครพาไปดูตลาดไม้ไปตะกูยักษ์ไหม ไม่เคยมีมันเป็นไม้เนื้ออ่อนมากแล้วมันไม่มีตลาดจริง คราวนี้เวลาคุณไปปลูกกันเองไงปลูกกันเองคุณไม่ได้เริ่มจากตลาดแต่ตรงนี้เราเริ่มจากตลาดก่อนเฮ้ยทำไมไม้พยุงมันถึงหมดประเทศไทย ทำไมไม้พยุงมันหมดประเทศลาวประเทศกัมพูชาหมดแล้วนะ ทำไมเขาต้องมาปลูกพยุงแล้วทำไมพยุงมันถูกกฎหมายมันมีแล้วทำไมคุณโต้งพูดแบบนี้ 3-4 ปีมาแล้วทำไมตำรวจไม่จับอ่ะ เพราะมันถูกกฎหมายเพราะมันของจริงไงเราพูดของจริงไงพูดเรื่องจริงไง มันก็เลยไม่มีใครมาจับก็ไม่รู้จะจับยังไงนะเพราะมันถูกต้องตามกฎหมายแล้วตอนนี้ ตำรวจก็ปลูกแปลงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนี่ตำรวจนะครับซื้อตัวนี้ไปปลูกนะก็ไม่ใช่ว่าผมจะไปหลอกใครได้ง่ายนะข้อมูลต้องจริงทั้งนั้นเขาถึงจะมาปลูกได้นะ โอเคไอ้ ตำรวจอะปลูกเยอะปลูกเยอะเลย แล้วตำรวจที่ปลูกเยอะนะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการไปจับไม้พยุงด้วยไม้พยุงไทยคือท่านไปเห็นไงว่า ตลาดเรื่องตลาดนะผมไม่เคยห่วงอยู่แล้วเพราะผมไปจับมาเนี่ยคือมันมีตลาดจริงไม่งั้นมันไม่ลักลอบกันตัดกันหรอก ไปลักลอบตัดพอท่านเกษียณออกมาปุ๊บท่านก็อ้าวปลูกเลย แล้วไม่ปลูกพยุงธรรมดาด้วยปลูกพยุงธรรมดาก็เสี่ยงคุกอีกแหละ มันก็ขนาดตำรวจก็ไม่ปลูกพยุงธรรมดาไงมาปลูกตัวนี้นะครับปลูกตัวนี้ส่งเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางแล้วนะครับอันนี้ผมที่ผมมาวันนี้ผมอยากจะบอกให้ทุกคนทุกท่านนะฮะอันนี้ เราต้องบางทีนะเราดูข้อมูลทุกอย่างแล้วดูได้ว่า มันมีบริษัทที่ดูแลตรงนี้จริงหรือเปล่านะครับไม่ใช่ว่าหลายๆท่านก็บอกว่า ขายต้นกล้าแล้วก็ปิดบริษัทหนี ถ้าจะขายต้นกล้าแล้วปิดบริษัทหนีผมไม่มาหาคุณแบงค์หรอก มาไกลนะเสียค่าน้ำมัน ต้นกล้าขายไปแล้วเนี่ย ขายไปแล้วขายไปหลายปีแล้วด้วย ก็ไม่ต้องมาที่มาวันนี้คืออะไรเราอยากดูไม้เราอยากดูคือบางทีมันก็เป็นอุดมการณ์นะความคิดของเราว่าเฮ้ยมันมีทางเลือกดีๆให้เกษตรกรอันนี้เรื่องจริงที่เราคุยกันตาต่อตาเนี่ยสบตากันเลยไม่มาหลบตาไปขายต้นกล้าแล้วก็ขายได้1,000 ต้นแล้วหนีละ ธุรกิจหลักของเรานะครับธุรกิจหลักของหงมู่เลยคือธุรกิจขายไม้ แล้วธุรกิจขายไม้ที่แพงที่สุดด้วย ผมจะไม่ขายไม้ทั่วไปที่มันราคาถูกๆไม่เอาคือเหนื่อยเท่ากันใช้เวลาเท่ากัน ใช้พื้นที่เท่ากันแต่ได้ผลตอบแทนเยอะกว่าปลูกฮวงหัวลี่ได้ตังค์เยอะกว่าผมก็ต้องเอาตัวนี้นะครับผมทำแน่นอนขายไม้ตัวนี้แล้วผมไม่ไปไหนด้วยผมขายตัวนี้แหละ นะแล้ว อย่างนี้ก็คือว่า ทั้งหงมู่ทั้งทองดีนั่นแหละ เราได้ 10% ของทั้งหมดนะครับ 80% ผลประโยชน์ 80% ไปขายให้คนจีนแล้วเอาตังค์จากคนจีนกลับมาให้คนไทยเนี่ยผลประโยชน์ 80% ตกถึงเกษตรกร ถามว่าแบบนี้มันโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคเลยครับ
โอเคครับ
ว่ามัน 80% ตกถึงเกษตรกร 10% ถึงบริษัทใช่ไหม 10% ถึงบริษัท มันวินวินอ่ะทุกคนได้ด้วยกันอ่ะผมไม่ต้องเอาเยอะหรอกผม 10% แต่ว่าทั้งประเทศไทยนี่ปลูกไป10 ล้านต้นอย่างเงี้ยมันก็เยอะนะครับมันก็เยอะเอาเราไปด้วยกันโตไปด้วยกันดีกว่าเนาะ ไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอันนี้เป็นเท่าไหร่นะครับประมาณกี่ต้นนะส่วนนี้
ส่วนนี้700ครับ ตรงนู้นอีก300
700อีก300 1,000นี่ไงต้นนี้ก็ตั้งตัวได้แล้วนี่ต้นนี้ไม่ต้องค้ำ
ผมว่าทำจะยืนได้
นะ
มันน่าอยู่ได้แล้ว
มันอยู่ได้แล้ว ถ้ามันล้มมารอบนี้เราก็เอาไม้มาค้ำมันอีกนิดนึง ค้ำมันอีกนิดนึงมันล้มตรงไหนค้ำตรงนั้นเอาพยายามให้มันแบบมันต้องยืนนี่ต้องยืนด้วยตัวเองนะ
เอียงข้างไหนไปค้ำข้างนั้นไว้
ใช่ใช่ใช่ถ้าแบบนี้มันแข็งเหมือนที่ผมเอารูปให้ดูเมื่อกี้นะจากสวนเขาก็ปลูกให้มันโตเองนะไม่เคยค้ำเลยนะ สูตรของใครของเราบนเขาปลูกไปเขาไม่ต้องค้ำข้างบนไม่ต้องตัดแต่งนะตัดแต่งข้างล่างขึ้นมานิดเดียวแค่นี้แล้วปีต่อไปก็ตัดแต่งขึ้นมาแค่นี้ปีต่อไปตัดแต่งขึ้นมาแค่นี้แต่กิ่งมันเยอะเนี่ยมันจะหาอาหารมาเลี้ยงลำต้นให้มันอ้วนเร็วไง โอเคเป็นเทคนิคอย่างนี้เนาะ เอา ไปล้มของเขาละ <laughs> เอาโอเคคุณแบงค์สุดท้ายนี่อยากให้คุณแบงค์ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนิดนึงครับ เกษตรกรทางบ้านอ่ะจากคนปลูกจริงเนี่ยตัวนี้ปลูกยากไหม ถ้าไม่เข้าใจยากนะ
จริงๆแล้ว ใช่ครับถ้าไม่เข้าใจจะปลูกยากนิดนึงแต่ถ้าเข้าใจแล้วทุกอย่างก็ง่ายหมดครับ
ง่ายหมดนะขอบคุณคุณแบงค์จริงๆเลย ถ้างั้นเราคงไม่รู้นะผมก็นึกว่าปูนขาวสีขาวแบบนี้นะ ที่จริงแล้วมันปูนขาวมันสีแดง
ครับ
ปูนมันเป็นปูนกินหมากสีแดง
ปูนกินหมากปูนกินหมากสีแดงนะท่านผู้ชมผมนึกว่าปูนกินหมากต้องไปหาสีขาวอีกที่ไหนได้ไม่ใช่นะปูนกินหมากสีแดงนั่นเองแต่มาทาปุ๊บพอมันแห้งแล้วมันกลายเป็นสี
สีขาวครับ
ขาวเอง <laughs> อันนี้รู้พร้อมกันทั้งประเทศนะครับ <laughs> ก็ดีอย่างหนึ่งเราไปทั่วประเทศเรามีข้อมูลแบบนี้เนาะ และนี่ได้ผลด้วยนะครับส่วนนี้รับประกันเลยเนี่ยเดินไปดูทุกต้นทุกต้นไม่ได้มีหนอนเจาะเลยมาปีแรกหนอนเจาะพุนเลย เดี๋ยว ยังลำบากอยู่นะครับ ฝากอะไรครับ ทองดีฝากถึงเกษตรกรทางบ้าน
หนอนเจาะ
ก็
บ่อยๆอะเนาะ
ตัวนี้นะครับเป็นไม้ที่ถูกกฎหมายแล้วก็ราคาแพงที่สุดนะครับ ก็อยากฝากถึงให้เกษตรกรทางบ้านลองแบ่งใจมาปลูกดูนะครับ อย่างน้อยๆก็เป็นเงินเก็บ ก่อนเกษียณ นะครับ จากทำไร่ทำนามานะครับหลายๆปีก็บางทีก็ติดหนี้ติดสินบ้าง
ครับ
ส่วนเรามาปลูกตัวนี้ก็เป็นผลพลอยได้ ปลูกตามหัวไร่ปลายนา ปลูกตาม ขอบรอบรั้วนะครับ ก็เป็นเงินฝากเงินเก็บเราแต่10 ปีข้างหน้าอาจจะเป็นเงินล้าน2 ล้านก็ได้นะครับ เพื่อให้เป็นเงินในส่วนหนึ่งใช้ในยามจำเป็นหรือในช่วงอายุที่ไม่แข็งแรงแล้วประมาณนั้นครับผม
ครับชัวร์ครับ 100% นะครับเรื่องถ้ามันไม้พยุงนะครับคิดง่ายๆนะครับคิดง่ายๆเลยไม้พยุงถ้ามันไม่แพงจริงมันไม่ดีจริงเขาไม่ลักลอบตัดจนหมดป่าแล้วครับ และอย่างหนึ่งคือไม้พยุงเนี่ยนะถ้ามันไม่แพงจริงคนจีนมันไม่ซื้อเอาจนขนาดที่ว่าทั้งโลกเนี้ยไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับ ไม้ทั้งโลกเนี่ยขอให้เป็นไม้พยุงซื้อหมดแหละนะครับแต่เรามีพยุงตัวนี้เป็นพยุงถูกกฎหมายด้วยนะฮะแล้วเรื่องกฎหมายเนี่ยไม่ใช่ของจะมาพูดเล่นๆนะฮะว่ามันไม่สำคัญมันสำคัญมากถ้าผิดกฎหมายคุณปลูกไปคุณก็ต้องลักลอบเนี่ยมันก็ไม่ไหวไงถ้าโดนจับมามันก็ไม่คุ้มแต่ว่าที่จริงๆถ้าเราปลูกถูกกฎหมายแบบนี้นะครับตัดเมื่อไหร่ก็ได้ขนเมื่อไหร่ก็ได้ขนวันนี้ยังได้นะตัดขึ้นรถขนไปไหนก็ได้มันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่ไม้ที่มาจากป่านะครับมันไม่ได้ลักลอบอะไรเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแบงค์นะครับขอบคุณทีมงานทองดีก้าวหน้าการเกษตรที่กรุณามาทุกคนนะครับนี่เป็นกำลังใจกันนะครับเยอะแยะนี่กำลังใจเดี๋ยวช่วยรื้อไม้ <laughs> กำลังใจ ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ